สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เป็น deck Suship ครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck Rune นะครับ แล้วว่าผมทอยเหรียญชนะเริ่มก่อน แต่ว่าเริ่มก่อนมามือนี้ไม่ดีเลยครับ ไม่ครบคู่สักอย่างเลยครับ เล่นไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่ deck Rune นะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรเงี้ย มือนี้ก็น่าจะพอขัดไม่ให้เขาเล่นได้ครับ และตอนหน้าเราค่อยโจทย์ rune ไปที่ 6 เอา แต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เข้า turn มาเราก็ทำได้แค่ set call by ใบเดียวครับ แล้วก็ผ่านเลย แล้วก็ไปลุ้นฝั่งข้ามเอาครับ ทีนี้เขาปรับเป็น rune มาครับ rune เนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องเก็บทุกอย่างครับ ไว้ใน gauge เวท field อย่างเดียวครับ ไม่ให้เขาจั่ว ถ้าเกิดเราขัดไม่ให้เขาจั่วได้ครับ การเล่นของเขาก็จะไม่ไหลลื่นเท่าเดิม เพราะฉะนั้นอุระระเป็นสิ่งสำคัญที่เขาไว้สู้ เขาสเปรย์ครับเราก็ใช้แม็กซี่นะเพราะจั่วเพราะว่าแม็กซี่มันโอกาสใช้มีแค่ตรงนี้ จั่วมาเป็น umi ครับ umi ก็ใช้ได้ครับเขาก็ effect search ขออีกใบครับทิ้งมือ ตอนนี้เขามีเวท2ใบแล้วเนาะก็ ให้เขาเล่นไปครับทำอะไรไม่ได้ มีตัวนี้ด้วยนะครับ แปลกมากไซเบอร์วาเล่ครับเลือกได้3อย่างครับ มันเหมือนว่าเขาจะใช้เฟกนี้มั้งนี่ชี้มอน1ตัว แล้วก็รีมูฟ2ตัวครับจั่ว2เพื่อที่จะเพิ่มมือนะครับ หาของ rune มาใช้ ก็จั่วตรงนี้อุระระมาเช็คตลอดนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าเราจะเก็บอุระระไว้ใช้กับ field ตอนที่เขาใช้เฟกยัดเท่านั้น อันนี้ก็ search field ครับ เป็น field 2ใบนะ ถ้าเกิดเป็นแบบเล่น rune ล้วนนะครับ จะเล่นประมาณนี้ได้ เพราะว่าการที่มี field 2ใบครับ เพราะว่า field effect ยัดอ่ะ มันไม่ once per turn นะ สมมติว่าเขาใช้ field ใบแรกปุ๊บ แล้วเราโยนละ เขาปัก field ใบที่2ถ้าเกิดเขายังมีเวทเร็วอีกใบหนึ่งอ่ะ เขาก็จะใช้เพื่อให้ field ใบที่2อ่ะจั่วได้ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ โดนยิงครับ call by ก็ chain ใส่อะไรไม่ได้สักอย่างครับ ก็ effect activate นะครับ แล้วก็ field active เขาเลข3ใบปุ๊บ ตรงนี้ครับเราก็โยนละขัดใบแรกไปก่อน เราก็ได้แค่หวังว่าเขามือเขา2ใบเนี่ยครับที่เป็น field ใบหนึ่งใช่ไหมอีก2ใบเนี่ยจะไม่ใช่เวท rune นะครับ ก็ได้แค่หวัง ถ้าเขาไม่มีเขาจะจบตรงนี้แหละ โดน move ทันเซียครับทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องยอม move ไปปัก field ครับ แปลว่ามีแน่ๆเวทไปสเปรย์ครับ ยังดีหน่อยครับว่าแม็กซี่เราก็ยังได้ผลอยู่ แต่ว่าจั่วไปแรปเตอร์ขึ้นมาครับแรปเตอร์ไม่มีความหมายแล้วครับ เพราะว่าคิเมล่าไม่อยู่แล้วทีนี้เขาได้ยัดครับ ยัดแล้วก็จั่ว สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ได้เก็บ field นะครับ ถ้าเกิดเขาแบบบ้าเลือดมากพอเนี่ยเขาปัก field 3แล้วก็ใช้เวท จะได้จั่วอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ deck ก็จะหมดเร็วมาก ไปนี้ก็ บางคนก็ชอบใช้นะแต่เป็นผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่เลยมันให้ฝั่งข้ามจั่วถึงจะได้โม่เยอะก็เถอะแต่ว่าการที่ฝ่ายตรงข้ามได้มือเพิ่มอ่ะไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่ครับ โดน move รัวๆครับ โอเคเข้าตาเราบ้าง โอเคตอนนี้จากที่เราจั่วแม็กซี่มาครับเราก็มีข้าวขาวแล้วเราก็มีอูนินะเราก็สามารถเล่นได้2คู่ น่าเสียดายครับที่คิเมล่าโดนไปไม่งั้น ถ้าคิเมล่ายังอยู่ครับเราบอร์ดนี้เราจะพลิกกลับมาชนะได้เลยแต่ว่าเราก็เล่นตามสภาพครับใจเย็นไม่ต้องห่วง เอฟเฟกต์ข้าวแดงครับโชว์ก่อนเลย เขาให้เราจั่วอีกใบหนึ่งครับ ต้องจั่วใบซ้ำมาครับ เวลาเราโดน deck rune ไล่ต้อนเนี่ยครับเราก็ต้องพยายามใช้มือครับให้มีประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเราจะหวังพึ่งอะไรจาก deck ไม่ได้ละเพราะว่า deck เราจะโดนเขา ไล่ move ไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเราจะไม่มีของเล่นเราจะมีแค่ของที่เรามีอยู่เท่านั้นสเปรย์ครับเป็นข้าวป่าเพื่อที่จะจั่วครับ จั่วหาของมาช่วย อันนี้เขาใบ้ครับไม่ให้เราจั่ว ถ้าโดนใบ้ก็จะลำบากครับเพราะว่า พอยต์จริงๆคือเราจะไม่จั่วครับเราอยากจะ search ป้ายร้านครับ แต่ป้ายร้านก็ search ไม่ได้ครับเอาไว้เล่นตาหน้าก็จะลำบากขึ้นกว่าเดิม โดน move เรื่อยๆครับ deck ละ10ใบละ ตรงนี้ครับก็เหมือนเดิมครับ Effect Field Activate อุลาลาครับไม่ให้จั่ว มือเขาก็จะไม่ได้เพิ่มถ้ามือเขาไม่ได้เพิ่มเงี้ยโอกาสที่เขาจะมีเวทหรือบนมือก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ใบไป แล้วก็ได้อูนิต่อครับ ตรงนี้ครับเราจะต้องจัดการเวท field เพื่อที่จะแบบใบให้ field เขาไม่ได้ใช้ไปยาวๆเลย เพราะว่าการที่เขาเมื่อกี้เขา search field มาใช่ไหมครับแล้วเขาไม่ใช้เวทต่ออย่างเงี้ยแปลว่าใบเนี้ยไม่ใช่เวทต่อเนื่อง ลงปุ๊บแล้วก็เพกอูนิครับสเปรย์แล้วก็ search นะลดดาวตอนนี้เพิ่มดาวครับเพิ่มดาวเป็น55เพื่อที่จะได้เรืออูนิตัวใหญ่ ตรงนี้เป็นตัวแก้บอร์ดนะครับในหลายสถานการณ์เลยเพราะมันบอกว่า เดี๋ยวจั่วก่อน มาบอกว่าใน main phase เราครับสามารถชี้การ์ดฝั่งข้ามได้ตามจำนวน suship ที่มีอยู่ก็คือตอนนี้มี2ตัวครับก็จะชี้การ์ดฝั่งข้ามได้2ใบและ2ใบนะครับจะโดนใบตลอดเลยจนกว่ามันจะพังแล้วก็ชี้ field เขา field เขาก็จะบอร์ดยาวๆเลย แล้วลง raptor ครับไปช่วยกันตี อันนี้เราก็ชี้หมาไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเรือข้าวไอ้ข้าวปลาเนี่ยโดนใบไปไม่งั้นน่ะไอ้พวก suship เนี่ยจะไม่โดนทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดด้วยเอฟเฟกต์ของผลของมันเนาะถ้ามี field อยู่ suship จะไม่โดนทำลายแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับเราก็ใบ field ไปก่อนตามเป้าของเราแล้วเราก็ raptor ตีหมาเพื่อที่จะเอา2ตัวนี้ตี life ครับ เอฟเฟกต์มาครับตายจาก battle ยิงการ์ดเราใบหนึ่งเขาก็ยิงเรือ อูนิเราไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะเรืออูนิเราทำ เขาเรียกว่าอะไรทำเป้าหมายของมันสำเร็จแล้ว เราก็ใช้เข้าที่นี้ครับตีไปก่อน การที่เขาเหลือตัวนี้ไว้อาจจะเป็นเรื่องดีกับเราก็ได้นะเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะไม่ถูกทำลายเอฟเฟกต์การ์ดถ้ามันยังมีเอฟเฟกต์อยู่ ตอนนี้ life point เขาเหลือ 5,800 ครับ 5,800 เนี่ยยังอยู่ใน scope ที่เราสามารถ ทำ hope ตีได้แบบพอ hope ไม่ต้อง double ครับเพราะว่า double up chance แล้วจั่วมาแล้ว อีกใบก็ไม่รู้อยู่ไหนครับหวังพึ่งไม่ได้เพราะใบที่อยู่ใน deck เจอ deck รูนี้พึ่งพาไม่ได้เลย อันนี้เขาใบครับ ใบเลยแล้วครับอันนี้ครับ double up chance โดนไปแล้ว ก็เขาใบปุ๊บแล้วก็เอฟเฟกอันนี้ effect field ครับ ชี้3แล้วก็ปล่อยเขา resolve ไปครับเพราะว่าตรงนี้ครับ field จะใช้ไม่ได้ จากการที่เรืออูนิเมื่อตะกี้ครับ negate เอาไว้ เขาอาจจะไม่รู้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขารู้เนี่ยเขาต้องปรับ field ใหม่ที่เขา search มาปรับ field ก่อนแล้วค่อยเล่นเพื่อที่จะได้จั่วได้ ไปร้านโดนไปแล้วครับ มอนเซตละแปลว่าไม่เหลืออะไรแล้วครับ ทางสะดวกแล้วแหละ deck รูนะครับตัวที่ลงมาเซตนะครับมันต้องเป็นตัวปัญญาอ่อนแน่ๆครับไม่ต้องห่วงมีแต่ตัวกากๆสเปรย์ปุ๊บ เราก็ใช้เฟกลดดาวครับ จากวันนี้เราทำเป็น hope เลยครับเพราะว่า 5,800 นี่คือเข้าระยะของเราแล้ว เราก็ ด้วยความไม่ประมาทครับเราตัวพลังสูงตีเข้ามาหน่อยเผื่อตีไปแล้วเจอตัวที่ป้องกัน 2,000 เอาเรือครับตีเลย เป็นแฟรงเคนครับ เราก็ใช้แรปเตอร์ตีเข้าไปแล้วก็ hope ครับ ตีปุ๊บถอด double up chance ครับที่จั่วมาตั้งแต่มือแรก อันนี้เขาทำอะไรก็ไม่มีความหมายแล้วครับเพราะเราชนะแล้ว ประมาณนี้ครับผม yugioh มัน ถ้าเกิดมือเรามี เราคิดว่าเราสู้ได้ครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับอย่าเพิ่งตัดใจง่ายๆเพราะว่ามันมีโอกาสตลอดแหละแล้วแต่จังหวะที่เราจะทำ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูรีเด็กตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ